วัดป่าอุดมสมพร ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 4 บ้านนาหัวช้าง ตำบลพรรณา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สถานที่แรกเจดีย์ห้ายอด ลักษณะของเจดีย์จะมียอดห้ายอดอยู่บนเจดีย์ สถานที่ต่อไปเป็นบรรยากาศกุฏิในวัด สถานที่ต่อไป ศาลาฉันน้ำร้อน โรงย้อมผ้า
สถานที่ต่อไป ศาลาหลังแรกของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร สถานที่ต่อไป ศาลากลางเปียน ใช้สำหรับทำวัตรเย็น และให้ชาวบ้านมาปฏิบัติธรรม เจดีย์พิพิธภัณฑ์ ในปี 2506 พระอาจารย์อาพาธหนักมาก เมื่อหายดีแล้วแพทย์แนะนำว่าไม่ควรเดินขึ้นที่สูง ท่านจึงได้พัฒนาวัดป่าอุดมสมพรขึ้น และเริ่มจำพรรษาอยู่ ณ ที่นี้ตั้งแต่ปี 2507 ใช้สำหรับให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้มากราบสักการะบูชา